สวัสดีครับพลนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีวิดพื้นแบบ full body นะครับ แต่ก่อนที่เราจะวิดพื้นแบบ full body ได้นะครับ เราก็ต้องอาจจะต้องใช้อุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นเก้าอี้ที่เป็นที่สูงนะครับ เราต้องวิดจากที่สูงก่อน อ่า อ่า อันนี้นะครับ ผมจะมาสอนการวิดพื้นแบบมือกว้างก่อนเนาะ เป็นการวิดพื้นที่ง่ายก่อน ก่อนที่เราจะยากหรือว่าวิดแคบลงแคบลงให้มันยากขึ้น นะครับ อ่า การวางมือนะครับ ตำแหน่งการวางมือเนี่ย ให้เรา วางมือโดยให้ปลายแขนเนี่ยตั้งฉากเวลาที่วิดลงไปนะครับ อ่า แล้วอาจจะต้องแบบเทสดูก่อน มองดูก่อนว่า อ่า แขนปลายแขนเราตั้งฉากไหม ถ้าตั้งฉากไว้แล้ว โอเค ลงไปแล้วตั้งฉากให้เรา mark นะครับ ขีด mark ไว้ อ่า ตำแหน่งที่เราจะวางนะครับ ความกว้างของแขนให้พอดีครับ อ่า สอง การงอศอกนะครับ เราจะไม่งอศอกไปด้านข้างนะครับ อ่า หรือว่าตอนลงเราจะไม่บีบศอกไปข้างหน้าแบบนี้เนาะ ให้เรางอศอกไปข้างหลังเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้นะครับ ตำแหน่งของหัวไหล่ แล้วก็การจัดระเบียบลำตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวมาด้านนี้กัน ตำแหน่งของหัวไหล่นะครับ พูดถึงตำแหน่งไหล่ก่อนเนาะ วางมือเสร็จปุ๊บ ไหล่เราจะไม่โน้มไปข้างหน้านะครับ หลายๆคนวิดแล้วไหล่โน้มไปข้างหน้าแล้วแบบไม่ถอยกลับมานะครับ จะเป็นแบบนี้ทำให้เจ็บข้อมือได้นะครับ อ่า ตำแหน่งไหล่ให้อยู่ตรงกับมือพอดีนะครับ แบบนี้ หรือว่า ถอยมาข้างหลังจะดีที่สุดนะครับ จะเซฟเราได้มากกว่า เราจะได้ไม่เจ็บข้อมือเนาะ อ่า ให้เราถอยไหล่มาข้างหลังเล็กน้อย เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะไม่ยกคอ อ่า หรือว่ายก ยกไหล่แบบนี้เนาะ ให้เราข่มไหล่ติดลำตัวไว้นะครับ ข่มให้ติดลำตัวอยู่ตลอดเวลา อ่า แล้วก็ดันลำตัวขึ้นให้สุดนะครับ ดันลำตัวขึ้นให้สุด คอนะครับ หรือหน้านะครับ ให้เราก้มมองพื้น ถ้าเราเงยหน้าแบบนี้มันจะทำให้ เกิดอาการบาดเจ็บที่คอได้นะครับ ให้ก้มมอง พื้นตลอดเวลา อ่า ต่อไปการบิดสะโพกนะครับ การเกร็งหน้าท้องเกร็งสะโพกให้เรา ม้วนสะโพกนะครับ ขมิบก้นไปด้วยนะครับ นะครับ แบบนี้นะ แอนไปก่อนนิดนึง แล้วก็ม้วนสะโพกขบิบก้นเข้าไปนะครับ ไม่ใช่การเด้าลงนะครับ หรือว่าการดันสะโพกลงให้ต่ำนะครับ ให้เราม้วนสะโพกเข้าแค่นั้นนะครับ ทีนี้ข่มไหล่ พอดูตำแหน่งแขน ตำแหน่งไหล่ถูกต้อง โอเค วิธีลงนะครับ ให้เรางอศอกไปข้างหลังเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องบีบจนแนบลำตัวนะครับ อ่า แบบนี้ ครับ แค่เรางอศอกตัวเราก็ลงไปแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะวิดแบบผิดๆนะครับ โดยที่เอาแค่ลงไปแค่ตัวแบบนี้นะครับ สะโพกอยู่ที่เดิมลงไปแค่ตัวบางคนตอนลงโน้มก่อนแล้วค่อยลงไป แบบนี้ขึ้นไม่สุดอีก แถมบางคนยืดอกลงไปมากเกินไป แบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการ จัดระเบียบร่างกายขณะที่เราวิดลงไปแล้วก็วิดขึ้นมานะครับ หรือว่า ลงและขึ้น อ่า เราโฟกัสยังไงบ้างนะครับ การโฟกัสนะครับ ให้ เราโฟกัสลำตัวให้นิ่ง ก็คือการล็อกลำตัวให้นิ่งนะครับ ก่อน เราจะไม่ขยับลำตัวอย่างเช่นเชิดอกลง หรือว่าโน้มไหล่ไปข้างหน้ามากเกินไปนะครับ อ่า ล็อกลำตัวให้นิ่งแล้วงอแค่แขนลงไป แค่เราแค่เรางอแขนให้ถูกองศานะครับ งอไปข้างหลังเล็กน้อยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ตัวเราอ่ะโดนย่อลงไปแล้วครับ แบบนี้ ครับ อ่า ถ้าเราพยายามที่จะเชิดอกลงนะครับ ลำการโฟกัสลำตัวมันก็จะ เพี้ยนไป มันทำให้ได้กล้ามเนื้อไม่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วล็อกสะบักให้นิ่งนะครับ ดันสะบักให้สุด อ่า เกร็งสะโพก ขมิบก้น แล้วก็งอแขน ครับ ตำแหน่งมือนะครับ เวลาวิดลงไปเนี่ย มันจะอยู่ ระหว่างหน้าอกพอดี หรือ ระหว่างราวนมเราพอดีนะครับ อ่า เห็นไหม เราจะมองเห็นปลายมือพอดีเลย อ่า แล้วทีนี้นะครับ ถ้าเราวิดกับที่สูง อ่า จนแข็งแรงขึ้นมาระดับหนึ่ง ต่อไปนะครับ ให้เราไปวิดกับพื้นนะครับ เป็น full body นะครับ ทีนี้นะครับ อ่า การวิดพื้นแบบ full body นะครับ อ่า เราก็จะมาวิดกับพื้น อ่า มันก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับ อ่า ความยากมันก็ยากขึ้นเนาะ อ่า วางมือให้กว้างเหมือนเดิมนะครับ บิดสะโพกนะครับ บิดสะโพก ขมิบก้นนะครับ ตำแหน่งไหล่ไม่โน้มนะครับ ถอยมาข้างหลังนิดนึง แล้วก็ตอนลงนะครับ งอศอก ตัวเราก็จะลงไปแล้ว ไม่ต้องพยายามที่จะยื่นไหล่ลงไป ไม่ต้องพยายามที่จะยื่นหน้าอกลงไป จะทำให้หน้าท้องเราหลุดโฟกัสครับ อ่า เกร็ง งอแขน ดันขึ้นนะครับ ส่วนหน้านะครับให้เรามอง ที่พื้นตลอดเวลาไม่เงยหน้าเนาะ มองที่พื้นตลอดทั้งลง ขึ้น มองที่พื้นเสมอนะครับ ลง ขึ้น หรือว่ามองที่มือ มองที่แขนไปด้วย ขึ้นมามองแขนปึ๊บ ลงมองพื้น แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็พยายาม อ่า เวลาที่เราหมดแรงครับ พยายาม อ่า สมมุติว่าถ้าเราหมดแรงเกร็งหน้าท้องเงี้ย เราลงไปเราอาจจะมีแบบเอ้ยเชิดอกบ้าง ขึ้นมานะครับ ให้เกร็งหน้าท้องให้ตลอดเวลา ถ้าเราไม่เกร็งแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราเชิดอกปุ๊บ มันจะทำให้ตัวเราหย่อนลงไปเรื่อยๆ เชิดปุ๊บ หย่อนลงไปเรื่อยๆ เชิดปุ๊บ หย่อนลงไปแบบนี้เรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วขึ้นมาทุกครั้งก็ต้องเกร็งทุกครั้งนะครับ อ่า ต้องดันไหล่ขึ้นให้สุดทุกครั้งเสมอ อ่า เห็นไหมครับ จะเชิดอกแค่ไหนก็ขึ้นมาก็ยังดันไหล่ขึ้นให้สุด เกร็งหน้าท้องให้สุดเสมอ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการโฟกัสนะครับ อ่า ส่วนในเรื่องของ อ่า การทำเนี่ยครับ ให้เริ่มจาก ห้าทีก่อนนะครับ เริ่มจาก ห้าที สมมุตินะครับ เราอยากพัฒนาตัวเอง เราวิทย์ให้ได้ ห้าทีก่อน แล้วพอวิทย์ ห้าที เราวิทย์บ่อยนะครับ อ่า ตั้งเป้าหมายไว้ที่ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ก็แสดงว่าเราวิทย์ ห้า ครั้งเนี่ย สิบ เซต ก็ลองค่อยๆทำดูทุกๆวันหรือว่าวันเว้นวันก็ได้นะครับ ตามอาการปวดนะครับ อ่า ก็ให้เพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ